ไม่มีอ่ะ
ทำไมทำแบบนี้ล่ะ
แล้วจะทำไมที่ตรงนี้มันไม่ว่างแล้วมีของวางอยู่ไม่เห็นหรือไง
นั่งกับฉันก็ได้นะ
อืม ขอบใจนะ
สงสัยจะเป็นพวกเดียวกันนั่งด้วยกันก็ถูกต้องแล้วล่ะ
เธอไม่ต้องไปฟังพวกเขาหรอก
อืม
เออเราชื่อไมค์นะเธอล่ะ
เราชื่อบีม
พ่อเธอทำงานที่นี่เหรอ
ใช่พ่อฉันทำงานที่นี่
ทำตำแหน่งอะไรอะบอกฉันได้ไหม
ก็
จะตำแหน่งอะไร ก็ตำแหน่งเดียวกับแม่เธอนั่นแหละเนาะพ่อเนาะ
พ่อก็ว่าอย่างนั้นแหละลูก ดูจากสภาพก็คงเป็นลูกแม่บ้านเหมือนกัน
อย่าไปสนใจเลยไมค์ เธอกินต่อเถอะไม่ต้องคิดมาก
อืม แล้วเธอไม่กินข้าวเหรอ
เออ ตอนฉันไปเอาข้าวเขาบอกว่ามีคนเอาไปหมดแล้วน่ะ
อ้าวแล้วเธอจะกินอะไรล่ะ
ไม่เป็นไรฉันยังไม่หิวน่ะ
เร็วเอา
ขอบคุณค่ะ
รอด
อืม นั่นไงอยู่ที่โต๊ะนู้นจริงๆด้วย ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเธอแบ่งกับฉันก็ได้
เอ้ยไม่เป็นไรเธอกินเลย
เธอนาแบ่งกันดีกว่าไม่เป็นไรหรอก
ก็ได้
อ่ะ นี่
ขอบใจนะไมค์
ไม่เป็นไร กินกันเลยดีกว่า นี่บีม แม่ฉันบอกว่าคนที่จะได้ทุนวันนี้ ต้องเป็นลูกของคนที่มีตำแหน่งพนักงานดีเด่น แต่แม่ฉันเป็นแค่แม่บ้าน ฉันต้องไม่ได้ทุนนี้แน่เลย
ไม่หรอก ฉันว่าพนักงานดีเด่นน่ะไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่งหน้าที่ แต่ว่าอยู่ที่ความดีและมีความรับผิดชอบมากกว่านะ
พ่อคะ ดูสิ พวกนั้นมันมั่น คิดว่าตัวเองจะได้ทุน
คนที่ได้ ต้องเป็นหนูคนเดียวเท่านั้นลูกเพราะพ่อมีตำแหน่งที่ดีกว่า ไม่เหมือนพ่อแม่ของพวกนั้นหรอก
นี่ อย่าพากันมั่นนักนะ เป็นแค่ลูกแม่บ้าน ไม่มีทางได้ทุนหรอกอย่า
นี่ไมค์ไม่ต้องไปฟังพวกนั้นหรอก เขามีปาก เขาก็พูดไปเรื่อย เขาก็เป็นพนักงานเหมือนพ่อแม่เรานั่นแหละ
พ่อดูมันพูดสิคะ มันหาว่าพ่อเป็นแค่พนักงานธรรมดาธรรมดา เหมือนกับแม่พวกมัน
พวกเธอสองคน อย่าคิดจะเอาฉันไปเปรียบเทียบ ฉันเป็นถึงพนักงานดีเด่น พ่อแม่พวกเธอมีอะไรดีเด่นบ้างไหมฮะ ว่าไงมีไหมฮะ
มี
ท่านประธาน
ใช่ ตำแหน่งประธานบริษัทนี้ไง เด่นพอไหม
อ้าวคุณพ่อ ยังไม่ถึงเวลาเลยนะคะ ทำไมมาเร็วจัง
ฮะ พ่อเหรอ
ท่านครับ หมายความว่ายังไงครับท่าน
ก็หมายความว่า คุณบีม คือลูกสาวคนเดียวของผม และเขาก็คือคนที่จะเลือกว่า ใครควรที่จะได้รับทุนนี้ยังไงล่ะ
หนูเลือกได้แล้วค่ะคุณพ่อว่าจะเลือกใคร
ใครล่ะลูก
หนูเลือกไมค์ค่ะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะท่านประธาน
ทำไมหนูถึงเลือกไมค์ล่ะลูก
ไมค์เขามีน้ำใจไม่เอารัดเอาเปรียบใครไม่พูดจาดูถูกคนอื่นเพราะฉะนั้นไมค์สมควรที่จะได้รับทุนนี้ค่ะ
แบบนี้ไม่ได้นะครับ ผมเป็นถึงพนักงานดีเด่นแถมตำแหน่งยังสูงกว่าด้วย
ฉันไม่ได้วัดจากตำแหน่ง แต่ฉันวัดจากการกระทำซึ่งคุณ และลูกของคุณไม่มีคุณสมบัติที่จะได้รับทุนนี้ค่ะ
ขอบคุณคุณบีมอีกครั้งนะคะ ที่ให้โอกาส
คุณบงคุณบีมอะไรเราเป็นเพื่อนกันแล้วนะเรียกบีมเฉยๆนั่นแหละ
คุณบีมครับ ผมต้องขอโทษนะครับที่พูดจาไม่ดีใส่
ไม่เป็นไรค่ะ
พ่อทำไมไม่ดูให้ดีก่อนเนี่ยว่าใครเป็นใครอดได้เงินเลยเนี่ย
อ้าวฝนเดี๋ยวสิลูกฝนกลับขอโทษคุณบีมก่อนฝน
ได้ยังเจ๊
ของอร่อยก็ต้องใจเย็นๆ อ่ะ ชิม
แซ่บ
เออ ได้แล้ว30 บาทจ้า ขอบคุณจ้า
ฟ้า แกว่านั่นใช่ยายบีมปะ
บีมไหน
ก็บีมเพื่อนเราสมัยเรียนไง
อ๋อยายบีม ฉันว่าใช่นะ เราเข้าไปทักกันเถอะ
ไป
บีม
อ้าว ฟ้า ไม เป็นไงบ้าง ไม่ได้เจอกันตั้งนาน สบายดีไหม
ฉันสองคนสบายดี ทำงานที่นี่แหละ แล้ว นี่เธอเป็นแม่ค้าส้มตำเหรอ
ใช่ ตอนพักเที่ยงเธอก็มากินที่ร้านฉันได้นะ
บีม นี่เธอจบปริญญาตรีมา เพื่อมาเป็นแม่ค้าขายส้มตำเหรอเนี่ย
ใช่
ฟ้า เธอก็อย่าไปบูลลี่เพื่อนน่ะ เออบีม ถ้าวันหลังเธอเจอฉัน แล้วเธอใส่ชุดแม่ค้าขายส้มตำอยู่ ไม่ต้องทักนะ ฉันอายเขา ไปทำงานกันเถอะฟ้า
ไปสิ ฉันเริ่มร้อนแล้ว
บีม
อ้าวมิว จะไปทำงานแล้วเหรอ
ใช่ เออ เมื่อกี้มีอะไรกันเหรอ สองคนนั้นใครอ่ะ
เพื่อนบีมสมัยเรียนน่ะ มีอะไรเหรอ
เปล่า เห็นสองคนนั้นคุยกับบีมน่ะเลยสงสัย
ไม่มีอะไรหรอก แล้วนี่กินอะไรมาหรือยัง
ก็ว่าจะมากินส้มตำฝีมือภรรยาสุดที่รักนี่แหละ
จ้า นั่งเลยจ้ะ เดี๋ยวภรรยาสุดที่รักคนนี้จะทำให้กิน นี่จ้าตำซั่วของโปรดสามีสุดที่รัก
ขอบคุณครับ อืม
เป็นไง อร่อยไหม
อร่อยที่สุดในโลกเลย อืม
นี่ไมค์มีเมลจากสำนักงานใหญ่ บอกว่าท่านประธานคนใหม่จะลงมาที่สาขานี้ เขาให้เราจัดงานเลี้ยงต้อนรับ งบไม่อั้น เน้นอาหารอีสาน เพราะว่าท่านชอบ
แล้วเราจะหาร้านอาหารอีสานที่ไหนดีล่ะ แถวนี้มีร้านไหนอร่อยบ้างนะ
จะไปหาทำไมล่ะ ก็ร้านยายบีมเพื่อนเราไง
เออใช่ ลืมไปเลยยายบีมันขายส้มตำนี่นา
โทรตามฉันเข้ามา มีอะไรเหรอ
พอดีโรงแรมเขาจะจัดงานเลี้ยง งบไม่อั้น ฉันเลยกล่าวว่าจะอุดหนุนเพื่อน
เธอสนใจไหมบีม
สนใจสิ ฉันสนใจ
แต่ว่า พวกฉันอยากจะขอชิมรสชาติก่อน เธอทำให้พวกฉันชิมก่อนได้ไหม
ได้สิ
ขอหลาย ๆ อย่างเลยนะ พวกฉันจะได้เลือกถูก
โอเค รอแป๊บหนึ่งนะ
โหบีม ทำอะไรแย่เนี่ยออเดอร์เยอะเหรอ
เปล่า ทำไปให้ไมค์กับฟ้าชิมน่ะ พอดีโรงแรมเขาจะจัดงานต้อนรับประธานคนใหม่ แล้วเขาจะจ้างบีม
หมายความว่า ทั้งหมดนี่ให้เขากินฟรีเลยเหรอ
อย่าคิดมากนะมันเป็นการลงทุน
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวมิวช่วยนะ
อ่ะเอาผักใส่ถุงให้หน่อยเร็ว
อืม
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 เออ จะจัดงานเลี้ยงเมื่อไหร่หรอ
เออ ก็เร็วๆนี้แหละ
เออ ฉันลืมบอก ฉันขอเก็บค่าประกันงานก่อนนะ เพราะถ้าเธอทำไม่ได้อย่างที่ตกลงกัน พวกฉันจะเสียหาย
ได้สิ เอากี่พันล่ะ
30,000จ้ะ
ฮะ 30,000ทำไมมันเยอะขนาดนั้นล่ะ
ก็ฉันจะสั่งของร้านเธอตั้ง300,000 10%ก็ต้อง30,000นะสิ
แต่ถ้าไม่เอาก็ไม่เป็นไรนะ ฉันไปหาร้านอื่นก็ได้
โอเค โอเค ฉันรับ แต่ ฉันขอไปคุยกับแฟนก่อนนะ พอดีเงินฉันไม่พอ
อืม โอเค แต่รีบๆหน่อยล่ะ เดี๋ยวถ้าฉันเปลี่ยนใจไปร้านอื่นขึ้นมา ไม่รู้ด้วยนะ
ฮะ30,000
ใช่ แต่ถ้างานผ่านไปเราจะได้300,000เลยนะมิว
มันไม่มีหรอกที่จะได้เงินง่ายๆ แล้วตั้ง300,000มันจะได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็มันเป็นการลงทุน นะมิวนะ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 ถือว่าบีมขอ
ก็ได้ พี่ให้ก็ได้
ขอบคุณนะมิว มิวใจดีที่สุดในโลกเลย
ตกลงว่าไง ได้ไหม30,000อะ
ถ้าเธอไม่จ่ายวันนี้ ฉันจะเปลี่ยนร้านแล้วนะ
เออ แฟนฉันบอกว่าจะเอามาให้ แต่ เขายังไม่ได้ให้เลย
โถโถโถฉันว่าแล้วว่าเธอต้องไม่มี เพราะแม่ค้ากระจอกกระจอกอย่างเธอจะเอาเงินที่ไหนมาตั้ง30,000
นั่นสิ
ทำไมพูดแบบนั้นกันล่ะ
ทำไม ไม่เขาก็พูดถูก สภาพอย่างเธอจะไปเอาเงินมาจากไหน วันๆขายได้ไม่กี่บาทเอง
ถ้าแกไม่มีเงินก็ออกไปจากที่นี่ซะ ออกไป
ไปสิ ไล่เรายังไม่ไปอีก ไป
พวกคุณมีสิทธิ์อะไรไปไล่เขา
มิว
นี่ นายเป็นใคร เข้ามาทำอะไรไม่ทราบ
แล้วมีสิทธิ์อะไรมายุ่งเรื่องของคนอื่น อย่าบอกนะ ว่าเป็นแฟนยายบีม
อุ๊ย ดูจากสภาพแล้ว ฉันว่าน่าจะใช่นะ
ใช่ครับ ผมเป็นแฟนบีม
แล้วไง นายจะเข้ามาทำไม ออกไปทั้งคู่เลยไป ไป
ไล่แล้วยังไม่ไปอีก ไปสิ
ไปกันเถอะมิว
แล้วทำไมผมต้องไปล่ะ
ถ้าแกไม่ออกไป ฉันจะไปเรียกรปภ.มาลากพวกแกออกไป
แล้วเขาจะลากผมออกไปทำไม ในเมื่อ ผมเป็นเจ้าของที่นี่
ฮะเจ้าของ
เจ้าของ <laughs> ไปเล่นตรงนู้นไป
แฟนแกนี่ฝันไกลนะบีม
ถ้าพวกคุณไม่เชื่อ ก็ลองเปิดรูปที่สำนักงานใหญ่ส่งมาสิครับ
ฟ้า แกเปิดดูสิ พวกฝันกลางวันมันจะได้ตื่นสักที
ได้สิ
ท่านประธาน สวยแล้วฟ้า
หมายความว่ายังไงมิว
พอดีผมได้ย้ายมาประจำที่นี่แต่ยังไม่ได้บอกคุณอะ กะจะเซอร์ไพรส์
อ๋อ
เชิญพวกคุณ ออกไปจากที่นี่ด้วยครับ
ทำไมล่ะคะ พวกเรายังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะคะ
แน่ใจเหรอครับ แล้วเรื่องที่พวกคุณเอาเงินจัดงานไปใช้ล่ะ งบประมาณเขาให้ไปแล้วนะครับ เพราะผมเป็นคนจัดการเรื่องนี้เอง
ขอโทษนะคะท่านประธาน
ใช่ค่ะ พวกเราสำนึกผิดแล้วจริงๆนะคะ
ออกไป ไม่งั้นผมจะให้รปภ.มาลากพวกคุณออกไป
พวกแกคนเดียวเลยทำให้ฉันโดนไล่ออกเลยเนี่ย
อย่ามาโทษฉันนะ แกก็เอาเงินไปซื้อกระเป๋าไม่ใช่เหรอ
ก็แกสั่งฉันให้ฉันทำอ่ะ
ใครสั่งเธอเธอทำของเธอเอง
พวกแกคนเดียวเลย
เพราะแกนั่นแหละอย่ามาโทษฉัน
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอให้ชีวิตต่ำต้มให้บาปถมตัวกายที่เธอหวังจงพังทลาย